สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของครูสงค่ะเคล็ดลับดีๆง่ายๆมีอะไรก็บอกต่อค่ะเพื่อนๆมาแชร์มาปันประสบการณ์ค่ะเพื่อนๆลองได้เลยนะคะเมื่อเราจะล้างขวดนมนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำเยอะๆค่ะใส่หนึ่งกะละมังเล็กนะคะประมาณนี้อ่าแล้วเราก็เปิดขวดนมเลยค่ะเปิดขวดนมแล้วก็ล้างเอาส่วนเอาส่วนที่เหลือของน้ำนมที่เหลือก้นขวดก้นถุงนะคะ ก้นถุงแบบนี้ ก้นขวดแบบนี้นะคะ ลงไปละลายเป็นน้ำปุ๋ยนมสดเลยค่ะ หรือถ้าใครไม่ได้เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะหรือยายลูกอ่อนเหมือนครูสงเนี่ย ถ้าใครมีนมกล่องนมรับประทานกินเองแล้วเหลือเศษแล้วเหลือก้นกล่องก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นนมจากเต้าของแม่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูสงมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะบำรุงบอนสีนะคะวันนี้มีทั้งสูตรฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงบำรุงรากบำรุงต้นนะคะให้วิตามิน บี ห้า บี หก บี สิบสอง โอ้ครบถ้วนค่ะน้ำปุ๋ยน้ำฮอร์โมนนมสดนะคะแล้วก็ปุ๋ยน้ำซาวข้าวนะคะโอ้ไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะสูตรฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงค่ะเพื่อนๆง่ายๆค่ะของใช้ในครัวเรือนนะคะโขลกลงไปเลยค่ะหอมกระเทียมค่ะ โขลกลงไปเลย ดูวิธีทำกันเลยค่ะนี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะให้วิตามิน บี สอง บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้เหลือไม่เยอะนะคะสงจะใส่ประมาณสามฝา หนึ่ง สอง สาม สามฝาในส่วนผสมของน้ำห้าลิตรนะคะอันนี้เป็นน้ำน้ำนมสดจากน้ำนมจาก น้ำนมจากเต้านะคะน้ำนมแม่เลยนะคะเศษเหลือจากขวดนมถุงนมนะคะกินไม่หมด นมหมดอายุนะคะ มาล้างน้ำแล้วก็จะได้ส่วนผสมในส่วนนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะเพิ่งหุงข้าวเมื่อเช้านี้ซาวเอาไว้แล้วก็กรองเอาไว้ค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลยค่ะ นี่ เราก็จะได้น้ำในส่วนผสมประมาณห้าลิตรนะคะ แล้วก็ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลย อันนี้ป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงร่วมกับ หัวหอมหัวกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะใส่หัวหอมหัวกระเทียมเข้าไปเลยมีสากนะคะล้างเข้าไปเลยค่ะ หอมกระเทียมที่โขลกเอาไว้นะคะ นี่เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะ โมโนโซเดียมค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสนั่นเองค่ะเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูสงจะใส่สามช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย ผงชูรสสามช้อนโต๊ะเครื่องดื่มชูกำลังสามฝานะคะน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนแล้วก็ หอมกระเทียมประมาณ สองถึงสาม หัวนะคะแล้วก็น้ำซาวข้าวประมาณ หนึ่งลิตรแล้วก็น้ำล้างน้ำนมสดจากเต้าของแม่เลยนะคะสำหรับแม่ลูกอ่อนถ้าใครไม่เป็นแม่ลูกอ่อนก็สามารถใช้นมสดนมกล่องก็ได้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดจะได้ประมาณห้าลิตรค่ะเพื่อนๆอู้สุดยอดค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายสูตรเร่งด่วนใครๆก็ทำได้นะคะ นี่เลย ว้าว สูตรนี้นะคะให้ทั้งบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบนะคะทำให้ต้นแข็งแรงทำให้รากงอกเดินดีนะคะหลอดแทงหลอดพุ่งแล้วก็แถมยังป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงไม่มีสารพิษแล้วก็ สามารถลดได้ทั้งทางรากและทางใบ บอนสีต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวลดได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ไปลดกันเลยค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะปลูกในกระถางหรือปลูกลงดินก็ลดได้ค่ะลดเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนที่ครูสงทำคลิปให้ดูก็ไม่เจริญงอกงามค่ะใบแคระใบแกรนแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบอนสีที่ครูสงใช้ ปุ๋ยน้ำธรรมชาติแบบนี้นะคะรดก็จะใบสวยใบงามไม่ทิ้งใบนะคะแล้วก็แทงหลอดตลอดเวลาสีสดสีสวยทุกต้นค่ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้นี่นี่นี่มาดูต้นนี้ เมื่อก่อนนะคะมีแค่สองใบตอนนี้แตกหลอดแตกใบขึ้นมาโอ้นี่นี่นี่หลอดใหม่โอ้สวยงาม ปาด งาม นี่กระถางนี้ค่ะกระถางนี้โอ้แตกเต็มกระถางเลยค่ะโอ้โหนี่นะคะ สวยงาม ได้ผลค่ะเพื่อนๆลองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ครูสงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.